ชักดาวออกมาเลย อย่ามัวอยู่เฉยกันอยู่ชักดาวออกมาเลยลุยเลยไม่มีกัก
ครับผม ผู้ใหญ่สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านมาแล้วครับสวัสดีครับ ผู้ใหญ่ขีดจักร
ชักดาวออกมาเลยจัดเต็มไม่มีจำกัดชักดาวชักดาว
จนกว่ามันจะไปใช่ไหมครับ เพื่อที่แสดงด้วยครับ
คณะปั่นจักรยานปฏิรูปประเทศไทย ปั่นจักรยานทั่วกรุง รณรงค์ปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง วันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม 2557 คณะจักรยานปฏิรูปประเทศไทยหลายร้อยคัน ได้ปั่นจักรยานตามถนนเส้นต่างๆ ในกรุงเทพมหานคร เริ่มจากเวทีปทุมวันค่ะ ปั่นไปเรื่อยๆ ก็ไปขึ้นเวทีที่สวนลุม ขึ้นเวทีอโศกและเวทีราชประสงค์ เพื่อให้กำลังใจผู้ชุมนุมในแต่ละจุดด้วย
เราตั้งใจว่า เราจะมาให้กำลังใจ เป็นความตั้งใจของชาวจักรยานทุกคน แล้วก็มีความเข้าใจอันดีนะครับ สิ่งที่เราได้พบได้เผชิญมาเนี่ย เราถึงใช้แนวทางอารยะขัดขืน จักรยานเนี่ยเป็นอีกแนวทางหนึ่งซึ่ง ไม่ได้ใช้ความรุนแรง นะครับ การรวมพลังในครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้น ที่จะนำไปสู่การปฏิรูปที่ชัดเจน บ้านเมืองเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราถูกหลอก ถูกสอนให้บริโภคในสิ่งที่มันเกินความจำเป็นมามากพอแล้ว นโยบายการซื้อเสียงเราทราบกันดีอยู่นะครับ จนกระทั่งมันถูกพิสูจน์มาแล้วว่า รัฐบาลที่ไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย จะเป็นรัฐบาลที่ไม่ชอบธรรม นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงเกิด การรวมตัวเกิดขึ้นของชาวจักรยาน ซึ่งเป็นพลังที่บริสุทธิ์ที่สุด นะครับ พลังจักรยานของพวกเราเนี่ยลองถามได้เลยครับ ทุกคนนะมาด้วยใจมาด้วยความรู้มาด้วยความเข้าใจเข้าอกเข้าใจว่าเราไม่สามารถทนต่อระบอบนี้ได้อีกแล้ว
การปั่นจักรยานในครั้งนี้ก็มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่หลากหลายวัยที่พร้อมใจกันมา
ชื่อน้องอะไรคะ
ตุ้ยครับ
อายุกี่ขวบแล้วคะเนี่ย
12ครับ
วันนี้มาทำอะไรในตุ้ย
มาปั่นจักรยานครับ
เมื่อยไหม
ไม่เมื่อยครับ
ล้มสักครั้งหรือยัง
ไม่เคยครับ
ถ้ามีครั้งหน้านะจะมาอีกป่ะตุ้ย
มาครับ
ทำไมมา
มาช่วยเขา
เอ้ยเพื่อใคร
เพื่อประเทศชาติ
กันไป ว่ามันจะยากสักเท่าไหร่ มันเลยมาชักดาวใหญ่
นี่คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
75
75ทำไมยังออกมาปั่นจักรยาน
โอ้ยสบายเลยไม่ต้องห่วงนะ
นะคะ
อยากจะปั่นไกลกว่านี้อีกเยอะ
ได้ทั้งสุขภาพและได้ทั้งช่วยชาติด้วย
อ๋อเหรอคะมีความสุขยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้
ครับ ก็ปั่นถนนโล่งดีมีความสุขครับ
ขบวนจักรยานที่ยาวเหยียด 2 กิโลเมตรของกลุ่มจักรยานที่ปั่นไปพร้อมๆกันนั้น ทุกคนต่างก็มีอุดมการณ์ที่เหมือนกันค่ะ ทำไมถึงได้มาร่วมวันนี้คะ
อ๋อมาได้ข่าวว่าไอ้รัฐบาลนี่มันโกงกินเยอะแยะเลยฮะโกงกินมหาศาลจนทนไม่ไหวแล้วครับ
แนวทางที่พี่ยึดมั่นล่ะคะ
ต้องสันติครับ
ทำไมถึงเชื่อมั่น
สันติ เพราะเราต้องเชื่อมั่นว่ารวมพลังแล้วเราต้องได้ชัยชนะ แล้วก็ต้องสู้ด้วยสันติวิธีไม่รุนแรงฮะ
ค่ะ
ครับ
มั่นใจได้ยังไงว่าลำแข้งของประชาชนที่ออกมาปั่นนี่แหละจะมีส่วนช่วยในการปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
อ๋อทุกคนมีแนวทางที่ว่าให้ ต้องมีการปฏิรูปก่อน คือประชาชนทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงที่ว่าอยากให้ประเทศชาตินี้เจริญขึ้นสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีการโกงและกินเหมือนรัฐบาลชุดนี้นะฮะ ครับ
ก็คิดว่าจริง ๆ มันก็คือทุกคนนะคะที่ว่าต้องควรที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นของตัวเองว่าคิดอย่างไรกับการเลือกตั้งครั้งนี้ หรือแบบว่ากับรัฐบาลชุดนี้อะไรเงี้ยค่ะ มันก็มีวิธีการแสดงออกในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการออกมาฟังการออกมา ร่วมฟังชุมนุมดูอยู่ที่บ้านไม่ว่าใครก็คือแบบสามารถออกมาได้ แต่ว่าการออกมาเป็นการปั่นจักรยานมันก็ช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบทุกคนก็รักการปั่นจักรยานอยู่แล้ว แล้วก็มีความชอบที่เหมือนกัน แล้วก็ได้ออกมา ทำกิจกรรมแบบนี้ร่วมกันค่ะ
การที่ออกมาปั่นจักรยานเนี่ยจะมีส่วนช่วยมากน้อยแค่ไหนคะ
จริงๆ ทุกคนที่ออกมาค่ะ ที่แสดงจุดยืนว่าตัวเองเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยมันก็ช่วยทั้งนั้นนะคะจักรยานมันก็คือเป็นการช่วยกันรวมตัวของคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะคะแต่ก็สนุกค่ะ
ออกมาเลยพุ่งชนใจมั่นคงไว้อย่าไปกลัวสิ่งใดประชาชนไม่เคยแพ้ ชัดดาวออกมา
คณะปั่นจักรยานเพื่อให้เกิดการปฏิรูปก่อนเลือกตั้งแบบอาริยะขัดขืนด้วยแนวทางสันติวิธีเป็นกระบวนการต่อสู้อีกรูปแบบหนึ่งในสังคมลำแข้งและส้นเท้าของประชาชนที่ช่วยกันถีบช่วยกันปั่นเป็นอีกแรงขันที่ช่วยกันออกมาทำเพื่อบ้านเมือง